สวัสดีครับ สวัสดี นานาที่มีใจรักในการตกปลาทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tong PK วันนี้ครับเราก็จะพานานามาตกปลากันที่ป่าที่แม่น้ำมูลนะครับ นี่เป็นแพ เลี้ยงปลานะเลี้ยงปลานิล น้ำเริ่มใสแล้ว มาดูกันครับเราจะได้ปลากันไหม เหยื่อที่เราใช้วันนี้เนาะ เราก็จะใช้เป็น ไผ่เขียวนะครับผสมกับหัวอาหารเนาะ ผสมกับหัวอาหารของแพนะครับ เพราะว่าปลา ที่เป็นปลาเลี้ยงเนาะ มันเขาแห้หัวอาหารอยู่แล้ว ปลาธรรมชาติมันก็จะมากินหัวอาหารร่วมกันกับปลาเลี้ยงนะครับ ก็ ลองดูครับว่าเรา จะมันไหมเราจะตก สองแบบ เราจะตก สองแบบนะครับวันนี้ เราก็จะตกตะกร้อเนาะทิ้งไว้ด้วยอันหนึ่ง แล้วก็ ตกสปิว ครับตกสปิวไปด้วย ดึงเชือกเข้า โอ้ย <laughs> ถือมือเดียว มีนากิมาก่อน มันเมื่อกี้ มันอยู่ป่ะ อ้าว มันถึงไปยังไงนี่ เหรอ มันครับ ปลาอีไทยครับ โอ้ยใสสวยเลยนะ ดู ปลาสกาง ไซส์ใหญ่ครับโอ้โห เต็มปากเลยทีเดียว สุดยอด ไซส์สวยอีกตัวครับปลาโจกนี่นะ ไม่ <laughs> มันคือปลาโจกน้อย สวยๆ ปลาไทยใหญ่ครับ ใสสวยเลย โอ้โหย เอาปลานกเขาบ่เนี่ย แมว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  ปลากระมังไซส์ใหญ่อีกตัวครับ สวยๆ อุ้ย เมื่อกี้ก็ได้ด้วยเหมือนกัน ไหนโชว์ดิ โอ้โห ของเราปลากดครับ กินเหยื่อลำ โอ้โห ใสสวย ดูผลงานปลารวมเรากันครับ วันนี้เราจะได้กี่ตัว โอ้ อื้อหือ ตัวไซส์ใหญ่ๆ นะเนี่ย สุดยอด